การจัดการความรู้เรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำในเขตพัฒนาที่ดินให้เกิดผลสมัมฤทธิ์ทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลต้องอาศัยทั้งความรู้เชิงวิชาการและการปฏิบัติที่ถูกต้องแม่นยำและเหมาะสมกับสภาพพื้นที่สำหรับพื้นที่โครงการพัฒนาที่ดินในเขตลุ่มน้ำห้วยซ่านแม่มอนจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ศึกษาดูงานสำหรับนักวิชาการและผู้ปฏิบัติงาน สามารถนำมาเป็นกรณีศึกษาได้เป็นอย่างดีเนื่องจากสภาพพื้นที่มีความแตกต่างและหลากหลายทางภูมิประเทศเกณฑ์การคัดเลือกพื้นที่คือต้นน้ำของรุางในมอรมีความเหมาะสมนี่ก็คือมีพื้นที่ประมาณ1นึ่งแสนไร่เศษเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมแล้วก็ จะมีความหลากหลายก็คือว่ามีทั้งที่สูงที่ดอนแล้วก็ที่ลาบเพราะฉะนั้นในการทํารูปน้ําทั้งหมดเนี่ยนะมันก็จะได้ครบทั้งทั้งที่ต้นน้ํากลางน้ําปลายน้ํามันจะในการพัฒนากิจกรรมของกรมพัฒนาที่ดินก็มีทั้งทั้งหมดที่เราจะเข้าไปบูรณาการในในส่วนของการเนการกิจกรรมต่างๆจากการที่เราได้เข้าไปประชุมก็มีการ คุยกันในแว่วงเจ้าหน้าที่บังคับบัฒนาที่ดินกับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้ให้ทราบปัญหาว่าปัญหาหลักๆก็คือดินกับน้ำนะฮะแล้วก็มีการกรุกทำลายป่าอย่างมากแล้วก็อีกส่<ล>กวนก็คือเรื่องการใช้สารเคมีอย่างอุ่นแรงอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขด้มีการวางแผนวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ออกแบบระบบอนุรักษ์ดินและน้ําแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเราจะต้องจําเป็นจะต้องได้รับความชอบจากตัวเกษตรกรเอง แล้วก็มีการบูรณาการแผนระหว่างหน่วยงานราชการอื่นโดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการในระดับพื้นที่ซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการในระดับอำเภอเป็นผู้ร่วมงานที่เราจะเข้าไปช่วยกันดำเนินการในการพัฒนาทั้งรุ่มน้ำการพัฒนาพื้นที่ทําการเกษตรในเขตลุ่มน้ําย่อยห้วยซ่านแม่มอนสถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายได้ดําเนินการ โดยจัดแบ่งพื้นที่เป้าหมายออกเป็น3ส่วนคือส่วนที่เป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อให้การจัดทำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำในเขตพัฒนาที่ดินเป็นไปอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการเกิดความสมดุลของสภาพแวดล้อมและเกิดความยั่งยืนในการทำเกษตรกรรม ครับหัวหน้าครับในโครงการเขตพัฒนาที่ดินลุ่มน้ำห้วยซ่านแม่มอนหัวนหน้ามีการแบ่งการดําเนินการอย่างไรครับผมในเขตท,ท่าดินลุ่มน้ำห้วยซ่านแม่มอนเราแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับพื้นที่ดําเนินการของเราก็คือพื้นที่ต้นน้ําแล้วก็พื้นที่กลางน้ําแล้วก็พื้นที่ปลายน้ําจะแบ่งออกเป็น3ส่วนสําหรับพื้นที่ต้นน้นนําส่วนใหญ่ก็จอยู่บนดอยบนภูเขาเป็นชาวไทยภูเขาส่วนใหญ่พื้นที่มีสลลปลาดชันเกิน35เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการจัดการระบบอนุรักษ์ดินและน้ําจึงมีความจําเป็นสําหรับพื้นที่ต้นน้ำนะครับได้แก่การจัดทําระบบคูรับน้าขอกเขาแบบที่6มีการปลูกแถบหญ้าแฝกใช้วิธีพืชคือหญ้าแฝกแล้วก็ใช้มะหฮเป็นการป้องกันชะล้างการพังทลายของดินมีการขุดขั้นบันไดการสำหรับพื้นที่ต้นน้นาบบําในส่วนพื้นที่กลางน้ําแบบนี้ก็เราก็มีทั้งสร้างอ่างเก็บน้ําปรับรูปแปลงนามีขั้นบันไดมีคูรับน้าขอกเขา มีทางลําเลียงในไร่นามีท่อรอดมีบ่อดักตะกอนหลายกิจกรรมหลากหลายผสมกันอย่างเื้นที่ลาบก็มีหลายกิจกรรมในส่วนปลายน้ําเราก็จะเน้นการปรับปรุงบำรุงดินเน้นเรื่องขุ่มเกษตรดินซีเน้นเรื่องการตุนแหล่งน้ําประจําไร่นาบ้างบางส่วนที่ขาดน้าครับตรงนั้นเราจะมีกิจกรรมของกรมเข้าไปเสริมโดยเฉพาะในพื้นที่ทั้งหมดไม่ว่าต้นน้ากลางน้าหรือปลายน้าเราจะมีกิจกรรมของกรมทุกกิจกรรมเข้าไปร่วมทารเงินการดู การคัดเลือกพื้นที่เราส่วนใหญ่ถ้าเป็นตับรูปแปลงนาก็เป็นที่นาเดิมอยู่แล้วนะครับเป็นที่นาเดิมชาวบ้านก็ทํากินอยู่แล้วจุดประสงค์ของเขาคือ,คอต้องการมีข้าวทํานาไว้กินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คัดเลือกพื้นที่ที่ชาวบ้านก็ต้องการจะขอดําเนินการอยู่เข้าเราก็ทางหน่วยงานก็เข้าไปนสนับสนุนในการตับที่นาให้เนื่องจากว่าพื้นที่นี้มีความราตจันน้อยนะครับกรลบน้อยแล้วก็สามารถตับเป็นที่นาได้ นั่นหมายความว่าชาวบ้านจะต้องได้รับความเห็นชอบด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมครับครับเป็นความต้องการของชาวบ้านด้วยส่วนหนึ่งต้องการมีข้าวไว้กินเนื่องจากพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่นามันจะมีน้อยเพราะงั้นข้าวที่จะเอาไปบริโภคในตัวเรือนจะไม่พอครับผมไปนี้หลังจากเอาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการแนะนําส่งเสริมให้ปลูกพืชปุ๋ยสดนะครับหรือพืชตระกูลถั่วอื่นถ้าว่าจุดไหนพื้นที่เรารับน้ําได้ก็สามารถปลูกกระเทียมปลูกพริกปลูกมะเขือหรือไม่ก็เราจะเน้นเรื่องปุ๋ยพืชสด พืชตะปูนถั่วอย่างที่เราเห็นนี่ก็คือพืชพืชสดชนิดหนึ่งใช่ไหมครับเป็นปอเทืองซึ่เราจัดสนวนให้ปลูกแล้วก็ไถกลบโดยเฉพาะหลังจากเราปรับที่นาปีเลขหน้าดินบางส่วนมันจะไหลโดนปรับมาอยู่ในพื้นที่เพื่อให้เสมอกันหน้าดินบางส่วนมันจะหายไปเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเม็ดพันุผู้พืชสดมาหว่านเพื่อไถกลบให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นแต่ถ้าหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเกษตรกรต้องการปลูกเม็ดพันธุ์เพื่อเอามาขายให้กับกรมาที่ดินเราก็ มีวิธีกาให้ปลูกแล้วก็เรารับซื้อคืนเพื่อมาขยายต่อไปในเรื่องของการส่งเสริมในการใช้ปุ๋ยรีทดแทนเคมี T Me, ทางการเกษตรนี่ในในพื้นที่นี้ก็ก็ถูกนํามาใช้ด้วยใช่ไหมทุกกิจกรรมของกรมพนาที่ดินเราจะเอาข้ามาส่งเสริมในพื้นที่ในเขตพนาที่ดินทั้งหมดตั้งแต่การปรับปรุงบำรุงดินการใช้พูวกปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ําปุ๋ยน้ำาพอดอสองปุ๋ยหมักพอดอหนึ่ง พวกไตรโกเดอร์มาพอดอสามเรื่องต่างปูนโดโลไม้เราเอาดินไปวิเคราะห์แล้วมันเป็นกรดล้วก็อามีสนับสนุนปูนโดโลไม้ให้พื้นพื้นที่นี้ก็ก็ได้ถูกก็ได้รับการพึ่ือนกันได้นํบทุกกิจกรรมของกรมพัฒนารดินมาทำนี้เพื่อเป็นต้นแบบเพื่อเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรอำเภออื่นเข้ามาแสดงว่าอนาคตนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่แปลงนาแปลงปลูกข้าวที่เป็นอินทรีย์ใช่ไหมครับเราจะเน้นอินทรีย์จะลดการใช้ปุ๋ยอิสทร์ลงครับ ครับอันนี้เป็นบ่อดักตะกอนดินนะครับแต่เราจะใช้ปูนกับทรายผสมกันโดยใช้ปูนหนึ่งส่วนทรายแปดส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่กระสอบแล้วมาวางเรียงเพื่อกั้นทรายตะกอนดินที่ไหลลงมาจากลาน้ําจากริมข้างบนห้วยเพื่อไหลลงมานี้แล้วก็ต้องการกั้นตะกอนตัวนี้ไว้ไม่ให้ไหลลงมาข้างล่างเนื่องจากตะกอนนี้จะลงไปทับถมเหมือนร่องน้ําต่างๆแล้วก็ไปถมที่นาของเกษตรกรพื้นที่ข้างล่าง ก็เป็นการดักตะกอนไว้ข้างบนนะครับแล้วชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์ยังไงจากการทําบ่อดักตัวนี้ครับครับประโยชน์ที่ชาวบ้านได้รับก็คือตะกอนดินตะกอนทรายที่ไหลลงมาจากสองข้างข้างบนที่สูงที่ไหลลงมาลงสู่ห้วยเนี่ยมันก็จะกักเก็บอยู่ทั้งในในบ่อดักตะกอนตัวนี้ไม่สามารถไหลลงไปได้เนื่องจากว่าเรามีคานกั้นไว เพราะฉะนั้น<ๆ>ส่วนหนึ่งก็ได้ประโยชน์คือดินรยจะไม่ไปถมที่นาข้างล่างไม่ไปถมร่องน้ำห้วยหนองคลองบึงข้างล่างนี่คือประโยชน์ที่ได้รับ,รบส่วนหนึ่งก็คือหลังจากเราก่อสร้างมาแล้วในฤดูฝนมาน้ําจะไหลลงมานี่แล้วก็สามารถเก็บก,กักน้ําไว้ได้น้ําในส่วนที่เก็บกักได้เราก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่รอบๆบริเวณนี้ได้หมดและส่วนที่สําคัญคือมันจะเพิ่มความชื้นให้กับบริเวณรอบๆนี้ๆๆนะครับ มันจะสร้างระบบนิเวศขึ้นมามีต้นไม้มีหญ้าขึ้นมีปลาแต่เราก็ไม่จําเป็นว่าต้องมาใช้ระ,ระบบดินทรายอย่างเดียวฟูนทรายอย่างเดียวเราอาจจะใช้หญ้าแฝกมาเป็นแนวใช้กระสอบใส่ดินอย่างเดียวใส่ทรายอย่างเดียวแล้วก็ปลูกแถบหญ้าแฝกไว้ข้างบนมันก็เป็นบ่อดักตะกรอนได้ส่วนหนึ่งการใช้หินใช้วัสดุธรรมชาติที่หาง่ายในท้องถิ่นไม่ว่าเป็นไม้ไผ่ไม่ว่าเป็นหินเอามากั้นฝายไว้มันก็เหมือนกับบ่อดักตะกรอนได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้รับก็คือ การตกตะกอนของหน้าดินที่มันหลงไหลอยู่เนี้ยเราจะ<ช>ได้ประโยชน์จากส่วนนี้แล้วน้ําเราก็เก็บเพิ่มความชื้ในให้กับพื้นที่รอบๆได้ได้ดีด้วยส่วนหนึ่งหลังจากกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาดําเนินการพัฒนาที่ดินในเขตพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยนะทุงได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากกรมพัฒนาที่ดินครับกาหลังก่อนมาเนี่ยกรม,มพัฒนาที่ดินมาเข้ามาผมปลูกอย่างกับปอกไข่งามตัวใดน่ะดินมันเกาะที่ได้กผมใช้สารเคมีนะครับ สารเคมนีนี่เฮ้ยดินแข็งดินดังวันนี้ปึ่นชงเสริมมาบอกว่าใจ้ปุ๋ยชีภาพใจ้ปุ๋ยชีภาพก็ดีแต่ดินก็ล่วนดีปลูกอย่างก็ขื้นงามดีครับชาวบ้านได้รับประโยชน์คือที่เราทำทำบันไดนี่คือได้รับประโยชน์มากขึ้นนะครับน่านดิน น้าตัวนี้ไม่ให้ไหลลงที่น้ำห้วยนะครับว่าหน่าดีน้าให้อยู่ที่คาบันไดนะครับ,รบแล้วจะได้ผมประโยชน์ก็ดีขึ้นนะครับครับในเมื่อเราในส่วนของเยาวชนหมอดินาสาแล้วเนี่ยมีองค์ความรู้ที่ทางกรมพัฒนาที่ดินมอบให้เนี่ยจะมีแนวคิดยังไงที่จะให้ชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นได้รับองค์ความรู้จากที่เราได้รับด้วยผมก็ได้รับความรู้จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับที่อย่างที่คุณว่านั้นครับ ผมก็จะไปเผยแพร่เท่าที่ผมรู้แล้วก็ผมก็จะปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ผมจะบอกน้องๆทุกน้องๆน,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 นะครับให้ทําอย่างที่ผมได้รู้มานะครับดินเป็นอย่างนี้ปุ๋ยหมักเป็นอย่างนี้เศษพืชที่เหลือเราก็ไม่ทิ้งเอามาทําเป็นปุ๋ยหมักใช้ได้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีะอะไรประมาณนี้โครงการพัฒนาที่ดินในเขตลุ่มน้ําห้วยซ่านแม่มอนเริ่มดำเนินการในปี2551เเกษตร,รกรในพื้นที่ ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมให้ทำการอนุรักษ์ดินและน้ำบนพื้นที่ทำการเกษตรมีการปรับรูปแปลงนาควบคู่ไปกับการแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรรู้จักวิธีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยพืชปุ๋ยสดการปรับปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุสร้างเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่สร้างจิตสำนึกการยอมรับและเข้าใจในการนำระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ มาใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรอย่างเหมาะสมก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้พื้นที่ทำการเกษตรในเขตพัฒนาที่ดินรวมถึงการเป็นแบบอย่างของการใช้ที่ดินอย่างถูกวิธีในทุกพื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกร